กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผม Jade Dynasty เนาะก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ประโคมข่าวว่าจะเปิดเร็วๆนี้นะฮะ ก็ดูแล้วน่าเชื่อถือมากเพราะว่าเพจก็บอกอยู่นะว่าจะเปิดเร็วๆนี้นะฮะ ภาพสวยมากเนี่ยตัวเนี้ย ภาพสวยมากๆนะฮะแล้วมีภาษาไทยด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ลงทะเบียนนะฮะไว้ใต้ description ให้เพื่อนๆได้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าเพราะว่าเพจเชื่อถือได้มาก บอกจะเร็วๆนี้ก็อาจจะมาก่อน อาจจะมาก่อนปีใหม่หรือไม่ก็ ปลายเดือนธันวาคมหรือไม่ก็ปีใหม่นะฮะ แต่เร็วๆนี้แน่นอนนะกับเกมนี้น้องแว็บน่าจะชอบนะ แค่ cutscene นี้ก็คันมือแล้วครับผมนะเห็น cutscene ภาพที่สวยแบบนี้ก็โอ้ไม่ไหวแล้ว แล้วผมเป็นคนชอบดูหนังจีนซีรีส์ซะด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคไทยหรือ ซับไทยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามันบอกอะไรไปกับข้านะฮะ นางเอกก็ตอบว่าไปไหน ไปไหนไม่สำคัญ ไปสุดล่าฟ้าเขียวนะฮะ ครีม แวบ ลิน เซเลอร์มูนเนี่ยประมาณนี้นะ <laughs> จะปกป้องเธอให้ดีสุดอุ้ยน่าปกป้องนะฮะตาเขียวเอ้ยตาม่วงเชียนะฮะก็ฝากไปด้วยเกมนี้นะสำหรับน้องแว็บน่าจะชอบเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง mtogame ด้วยนะฮะกด Subscribe นะฮะจะไม่พลาดข่าวสารเกมดีๆแล้วก็จะมีเกมใหม่ๆมาเรื่อยๆช่วงนี้เกมใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะ ช่วงนี้ผมไม่สบายนะพักผ่อน ไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนี่ยอากาศ กินยาแล้วเนี่ยเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับผม ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะนี่ฮะฝากไว้ด้วยนะกับ Jade Dynasty New Fantasy นะฮะอันนี้ก็เป็น teaser เนาะ ก็ภาพสวยมากนะฮะ โอ้อยากเป็นพระเอกนะจะปกป้องนางเอกนะนี่ นะฮะไปลงทะเบียนไว้เลยนะฮะผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไปให้ใต้ description ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็เป็นข่าวสารดีๆมาบอกเนาะใกล้มีเกมใหญ่ๆเล่นอีกเกมนึงแล้วนะ ยังไงเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับผม